อย่าไปมั่งอย่าไปมั่ง
จับไว้กับน้ำลงเดินมั่งเลยแจ๋ว
เดี๋ยวสิแล้วโทรศัพท์มึงล่ะ
เออตั้งไว้ก่อนนะ ท่านมันข้ามฝั่งไปนี่จริงหนุกไปตายพายเรือ อ้าขาเข้าไปเย็น ฉันมาส่ง
ไหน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 
ฉันมาส่งค่าน้ำแล้วนะ
ฉัน ฉันมาสั่งค่าอาหารพันแล้วค่าน้ำแล้วนะ
เออหนุกหนาพายเรือนี่นะ หนุกนะเจ้านะ
ไอ้หยอแล้วมันจะมีอะไรบ้างวะ
อย่าให้โดนน้ำสิเธอเราไม่อยากโดนน้ำนะตีนน่ะ เดี๋ยวเราจะจอดเรือไว้ตรงนี้แหละ
ไม่ มันก็ผูกหาที่ผูกนี่เนี่ยมันลอย
ไม่เอาให้มันขึ้นฝั่งนี่มันไม่ลอย เดี๋ยวเราก็กลับกับไอ้นี้แหละไอ้สัตว์ โทรศัพท์กูอ่ะ โอ้ย
อยู่หน้าหลังนั้น โอ้ย my god โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยลูกโอ้ยังอยู่นี่ว่ะ
ย่าลูกอยากได้เรือคำนี้อ่ะย่า ย่าลูกอยากได้เรือนี้อ่ะ ได้เรือนี้ นี่พายหน่อยหนึ่ง ย่าเรือฟัง
<laughs>
เขาไม่รับกูเลยแทนที่กูบอกมึงแล้ว
กูต้องเข้ามาก่อนแล้วไม่งั้นกูจะฟ้อมตาม มึงอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูถ่ายให้ เดี๋ยวกูขอให้ ย่า ขอมันนี่หน่อย เอาไปถ่ายเอกสาร เอาไปถ่ายเอกสารมันนี่
กูไม่มึงถ่ายรูปให้เสร็จก่อน
เนี่ยถ่ายอยู่นี่
ของอยู่ริมรั้วของ ในบ้านครึ่งบ้านของแก๊ส
ดูในสภาพนะ เข้ามาถึงข้างในแล้วนะ กูขึ้นไปกูจะตายไหม ข้างในบ้านนะเข้ามาเลยนะ แนบสภาพ
ถ่ายในห้องกูไป ซื้อมาใหม่แล้วทีนี้ซื้อมาสาม
แม่เขามาดับบ้านเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว มาดับครึ่งหนึ่งแล้วแหละโอ้พัดลมจ้าพัดลมไม่เสียพัดลม <laughs> พัดลมไม่เสียเว้ย โอ้ย เนี่ยมาคุ้มเจ็บหาย
มึงเอาโทรศัพท์เครื่องไหนมาถ่าย
นี่ นี่สภาพเจ้าบ้านนะครับ
เออ พังยับเยินหมด
ทางตรงไหนไหนเจ้าบ้านไม่ได้น้ำซีไม่หาเดิน
มันนั่นแหละมันเปื่อย
อะไรเปื่อย
โน่นเลยไม่อัดในในห้องเลย
ไม่อัดในห้องเดินไม่ได้ไหมหรือไม่ได้
มันนุ่มๆมันจะพังลงไป
มันนุ่มๆ
เปื่อยมันเอาเครื่องไหนมาถ่ายวะ ก็หมดทุกอย่างแหละไปดูของลอยคอยข้าง ทะลักไปหมดแก๊สก็พัง
แก๊สพังนะครับใช้งานไม่ได้
แก๊สพังเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าก็พังหมด ข้าวของพังหมด เครื่องประดับนาฬิกาอะไรเกิดจมน้ำหมดเอาไม่ทัน
หายไปหมดแล้วนะครับนุกลมบ่อน้ำครับ น้ำน่าจะมีปลาบ้างไงในตุ่ม
วาย
น้ำเน่า
ทางระเนระนาดหมดเลย
นี่ตายแล้วนี่ข้างในนี่พองอะไรก็ไม่หันย่างเลย
ทำไม นั่นไหนเงินเยียวยาเขาเงินเยียวยา
มัน
กูลงกูล้างของแต่เช้าไม่เสร็จที โคลนเพศ
น้อง น้องเป็ดก็ไม่ตายทีนะ
ตายครึ่งหนึ่ง
เป็ด อ้าวเห็นว่า
เป็ดว่าก็ตาย ไก่ก็ตาย
เออว่าแล้วทำไมเห็นได้แค่นั้นนะ
ตายกี่ตัวเป็ดวะ
เป็ดว่าประมาณสามสิบ
ฮะ
สามสิบ
ตายหมดเลยมันตัวใหญ่นะ
เออ
เออ เราเลี้ยงไว้ทำไมตัวใหญ่แฮเลี้ยงตัวเล็กๆเท่านี้ก็พอแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็กอยู่พอ
แล้วตัวเล็กที่มันตายนั่นน่ะ
อ้าว
กองเกลื่อนอยู่ใต้ถุนก็ยังน้องไก่ก็ประมาณห้าสิบตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่ตาย
เออไม่เป็นไรหรอกให้มันเหลือมั่งไงอ่ะดีกว่าตายหมดเกลี้ยงคอก
เออไม่เกลี้ยง
เออมันเรือบ้างก็ยังดี
ไอ้นี่ถ้ามีเครื่องสูบน้ำนี่สูบออกแป๊บเดียวนี่
ไม่มีไฟ
อืม
เดี๋ยวค่อยซื้อไว้สักเครื่องนะ
สูบน้ำแป๊บเดียวนี่แป๊บเดียวเรือก็ซื้อไปมั่งเนี่ยเข้าใจไหม
เออ
อันเรือแบบนั้นก็ได้เรือโฟม
เรือโฟมก็ได้ไหมย่าเรือโฟม
ลูกพายเป็นหรอกซ้ายขวาซ้าย
พัดลมไม่ไม่พังอะไรกูแขวนไว้บนนั้น
อ่า
เออซื้อเรือโฟมบ้างอะปีหน้าย่านะ
เออ
ให้ไม่ให้ลูกเล่นปลานะ
โน่นกูแขวนไว้บนนู้นพัดลมแขวนคอไว้บนนู้น
เออ นี่มันท่วมถึงนี่อยู่นะ
โอ้โห
เออมันท่วมเลย
ไปเดี๋ยวยังไปถ่ายเอกสารเลยขอตังย่าหน่อย
เดี๋ยวตาให้กูเลยย่ากูพักเหนื่อยมากเลยนะไม่ใช่ว่ามึงอ่ะกูเดินมากูพายเรือมากูก็เหนื่อยอ่ะก็เหนื่อยเหนื่อย
ตายหมดต้นไม้ต้นกล้วยต้นอะไรด้วย
เอานะ เป็ดว่าเหลือเท่านี้แล้วนะ เป็ดก็ตาย ว่าไงผู้รอดปลอดภัย มีอะไรบอกไหมครับ มีอะไรบอกไหม เป็นยังไงบ้างอยู่ในคลองสามสี่วัน เข้ามาดูในนี้หน่อยดีกว่าแล้วกรงไก่ เขามี โอ้นี่สร้างเป็นบ้านเลย จบไปด้วยเป็ดร้อยตัวนะครับ